ไม่เดี๋ยวออกเอ็กซ์ไซส์กันมันกระดาษ
<laughs> นี่
นะครับ
มีเงินแล้วไงมีอำนาจแล้วไงนะครับต้องออกกำลังกาย
ไลค์ เอาตัวกำลังกายเพราะฉะนั้นต้องโยกกับ
ครับ ครับ
สามหนุ่มของมุ้งสามหนุ่มสามมุมของพวกเขานะครับวันนี้น้องตั้มนะครับติดภารกิจนะครับมืออื่นมาแน่นอนแล้วก็ถึงแม้ว่ารายการพวกเราจะเถาะจะไม่หล่อจ่าพงจะไม่หน้าขาวแต่พอถึงหน้าหนาวรับรองกอดอุ่นกว่าทุกคน
ติดมืออื่นมาแน่นอนนะครับ ครับ
กอดอุ่นกว่านายยอด
<laughs> แน่นอนแน่นอนนะครับ
สามหนุ่มสามมุมของเราบานี้มาเมืองเขามันคือมือถือถือดิเดียวบ่เห็นหูมาเลยกว่าเลย
ถอดตัวแว่น
ถอดมันบอกขอขอบคุณนะครับอาจารย์สุนันท์แล้วก็แพทย์ประจำตำบลถนอมศักดิ์ไม่ว่าจะเป็นป้าจิ๋มนะครับอันนี้ก็นั่งเบื้องอยู่หน้าจอแน่นอน
ครับ ครับ ครับป้าจิม
นะครับเจ้าว่าที่ทักไปก่อนเมื่อกี้
ฮะ
พูดอะไรก่อน
ป้าแหม่มนะครับพี่แววสุรินทร์ครูลีลานะครับครับผม
ป้าแหม่ม พี่แววสุรินทร์ครูลีลา นะครับแล้วก็พี่น้องป้องปายไม่ว่าจะเป็นหลายผู้หลายคน
ครับ
นะครับที่ส่ง SMS เข้ามาในรายการพวกเข้าฟ้าวันใหม่
อืม
4642123 เบอร์ SMS น้องหลินข่อยลืมซื้อน้องหลินน้องสาวข่อยตื่นแต่เช้าตะเด็กเฮ็ดเวียกซอยพอซอยแม่บ้านอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับชื่อว่าน้องหลิน
ครับผม เมื่อวานนี่ข่อยไปเว้าเรื่องอันนายกเป้นายกตำบลนาท่านนะครับเป็นผู้บริหารเทศบาลตำบลนาทันนะครับจากบ้านดวงสวนหากิโลที่ผมว่านะถนนเชื่อมตำบลไปบ้านตำบลผาสุกนั่นแหละมื้อนี้เราไปวัดเบิ่งล่ะว่าซั่นว่าสิใส่งบประมาณหลายปานใดว่าซั่นโอ้สุดยอดสุดยอดปรบมือให้
ครับ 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 รับไปวัดเล่นบ่ ขอบพระคุณมากครับนะครับที่เพิ่นเอาใจใส่ดูแลพี่น้องปองปายทางไปสัญจรไปมามันก็สะดวกนะครับท่านก็ได้พี่น้องก็ได้ทุกคนได้นำกันหมด
ครับผม ไปมาหาสู่กัน ครับ ครับ
แล้วก็บัดนี้มาเบิ่งเหตุเพลิงไหม้จ้าถอครับอยู่อาคารพาณิชย์3ชั้นหลังบริษัทเอดิโกเอนจิเนียริ่งนะครับเพิ่นขายจำหน่ายเครื่องมือไม่ว่าจะเป็นสร้างอะไรอะไรนะครับในซอยยมราชสุขุมทางเข้าห่างซอยเจริญกรุงไปเบิ่งภาพกัน
ครับ ครับผม
นะครับเป็นตะลุตัวในจ้าทอมันมีภาพประกอบไปพร้อมไฟใหม่อยู่ซอยเจริญกรุงนะนี่ข้าวห่อนนี่ลี
ไฟใหม่ ข้าวฮ้อน ครับ
นะครับบ่ห่อนบางที่นี่คือไฟนี่ครับลักษณะ
<laughs>
โอ้ยตะลุตัวนะเป็นฉีดน้ำเข้าไปนี่นะครับพี่น้องเอ้ยเห็นระมัดระวังซอยกันเพราะฉะนั้นมันเป็นตึกนะครับประมาณ100
ครับ
เมตรในจ้าทอนะครับซอยเจริญกรุง17ประมาณ100 เมตรนะครับอยู่ทองทีสน.พระพราชัย1 นะครับเบื้องต้นเสียหายไป4หรือ5คูหาพวกนี้ขณะนี้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยบ่ว่าจะเป็นโปรเต็กตึงนะครับเพิ่นก็ซอยกันเอาน้ำมาดับ
ครับ ครับผม
นะครับ คืออีหลีแล้วก็รถดับเพลิงเรียกอะไรว่าซั่นว่าผู้ละคน อีคือกันไฟใหม่กันฝนตกเนี่ยเพิ่นบอกว่าเนี่ยก็ฝนตกเนี่ยอุทกภัยบ่น้ำท่วมบ่
ครับผม
คัน ลมพายุเนี่ยเรียกว่าวาตภัย
ครับ
แต่ว่าถ้าไฟใหม่เรียกหยังผู้ละคนบอกว่าอัคคีภัยผิดครับต้องเรียกรถดับเพลิง
ครับ ด่วนเลย
เรียกรถดับเพลิงด่วนสิไปเรียกว่าอัคคีภัยบ่ทันแน่นอน
ครับผมนะครับ
ไฟไหม้เรียกใครเรียก รถดับเพลิงนะเนาะ
ดีนะครับมันอยู่ไกลถนนนะครับห่างออกจากถนนประมาณ100 เมตรนะครับแล้วก็เฮ็ดคันแม่นเขาไปเลือกก็ดีนะครับหา100 เมตรหรือกิโลนึงนี่จังเลยครับหมอดบ่ทัน
ครับ โอ้จังเลย มันหมดบ่ได้มันยาก
อันนี้ก็เกิดเหตุเมื่อเช้านี่นะครับเมื่อเช้านี่สดๆร้อนๆนะครับ
เราก็ขอแสดงความเสียใจด้วย
ครับผม
นะครับขอให้พี่น้องมีความระมัดระวังนะครับ
ก็บ่หลายนะครับวอดว่ายไปหาคู่หาครับ
โอ้ยพูดเราเป็นเงินประมาณบักหลายนะจ้าเถอะ
ครับ5 คู่หาก็
อันนี้ก็ได้ยินว่าก้าวเจ้ากับมีข่าวว่าเผาล้ออย่างอ่ะเผาล้อรถอย่างไง
อันนี้ผมสิข้ามไปทั้งผีเลยบาดนี้ผมสิพาพี่น้องไปทั้งพี่นะครับเรื่องเผาๆนี่บ่เอาซะก่อน
แม่นบ่ ไปทางไหน บ่เอาแล้วเศร้าบ่มากันบ่
ข้ามไปเบิ่งทางพี่น้องอายุยืนนี่สิ่งดีมีประโยชน์นะครับ
การเผาเนี่ยบ่ นี่ เฮ็ดจังไหนล่ะจ้าเถอะ
ครับต้องถามแม่เฒ่าเพิ่นเบิ่งนะครับว่าเพิ่นไปกินหยังแน่นะครับข่อยก็บ่ทันได้ฮู้นะครับ
แม่น
<laughs> ถึงแม่เฒ่าอายุยืน101 ปีนะครับปาดโธ่ความจำเป็นเลิศนะครับร่างกายยังแข็งแรงนะครับสานไม้ไผ่ขายนะครับเป็นอาชีพเสริม่โอ้โหสุดยอดนะครับ
ครับ แม มันเนี่ย ทำงานอยู่ไหนอยู่ศาล
ปรบมือให้แม่เฒ่านะครับครับขนาด101 ปีแล้วยังบ่ทันได้เกษียณอยู่
ครับผม
นะครับยังสานอยู่
ครับ
<laughs> โอ้ยน้ำลายฮะ
โอ้ยอย่ามันถึงข่อยเด้อให้มันถึงของเจ้า
ครับผมนายประภัสนะครับวงชมพูนะครับปลัดฝ่ายความมั่นคงนะครับอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็พร้อมด้วยนายประเสริฐนะครับอินเต้านะครับกำนันตำบลบ้านปงนะครับพร้อมด้วยนายดวงคำอินเสาผู้ใหญ่บ้าน บ้านปงเนื้อนะครับปงนะครับบ้านบงนะครับปงเนื้อนะครับหมู่ที่2นะครับ
ครับ
ได้เดินทางเข้าเยี่ยมคุณยายสุนี่เห็นบอกคุณปัญญาจาพงศ์คุณยายสุนะครับ
ครับ
คุณยายสุหวยลึกอายุ101 ปีนะครับซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีอายุยืนที่สุดในตำบลบ้านป่งครับพี่น้องครับอยู่บ้านเลขที่
ครับ
12 หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านป่งอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับชาวบ้านเพิ่นก็บอกว่าอายุเพิ่นก็ยืนยันว่า
ครับ
มีความจำเป็นเลิศนะครับยังบ่ทันได้หลงหน้าหลงหลังนะครับนี่ความจำดีมากคุณยาย
อ่า อ่า อโรยาปรมารภาความไม่เป็นโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
นะครับแล้วคุณ
นั่นเป็นจ้านิมเมื่อเขาว่าจ้านิม
ครับผมคุณยายสุแล้วก็นั่งเล่นอยู่ภายในบ้านนะครับด้านปูนสั้นเดียวร่างกายแข็งแรงนะครับสามารถเดินเหินนะครับ
ค่ะ
ไปทำธุระได้เองนะครับแต่ว่าเหาะบ่ได้นะครับ
อ่า เดินซื่อๆแต่ว่าเหินฟ้าบ่ได้เดิน
ครับเดินเหินไปธรรมดาแต่ว่าเหาะบ่ได้นะครับนั่นนะครับ
อ๋อครับ ครับผม
<laughs> พูดคุยกับคนที่มาเยี่ยมนะครับเสียงดังฟังชัดนะครับได้สบายสบายเลยกับจ่าพงจ่าทอไปแล้วก็ที่จำได้นะครับยายสุเนี่ยเพิ่งก็เปิดเผยว่าร่างกายตนแข็งแรงนี่เป็นครับมีเพียงปีที่แล้วนะครับได้เข้าโรงพยาบาลเพราะว่าไปหาแมวกัดกันว่าสันตะเกิดมา <laughs> ไปหาแมวกัดกันแมวเลยควรนะครับนี่แหละตั้งแต่เกิ้ดมาเป็นคน101
ครับ โอ้นึกว่าไปหาหมอบ่แม่นตัวเนี่ยไปหาแมวกัดกัน โอ
ปีนี่ครับหัวตั้งจะได้ไปหาหมอเทียเดียว
อ่า ครับผม
ว่าสันคุณว่าน่ะเป็นครั้งแรกแล้วก็คือสิเป็นครั้งสุดท้ายเราว่าเด้นะครับแมวกัดกันส่วนนะครับส่วนอาหารการกินคุณยายแล้วก็บอกว่า
ครับผมแมนแมน อาหารครบหาหมู่ได้บ่
ครับกินผักนะครับ
กินผัก
เนี่ยแล้วก็ปลาล่านี่แหละครับเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็หน่อไม้นะสิ่งที่ยายชอบก็คือหน่อไม้
อ๋อ หน่อไม้
แล้วก็ลวกผัก
ลวกผัก
แค่นี้ครับไม่มีอะไรมากนะครับ
บ่มีสารเจือปนซ้ำ
ครับปลาเป็นหลักผักเป็นยาระวางสิเด้
โอ้หวานเป็นลมอมเป็นยาเด่นบ่
ครับผมเดี๋ยวนี้เรายังหนึ่งมือนี้เรายังหนึ่งข้าวเหนียวโชว์นะครับโชว์ผู้สื่อข่าวความจำดีนะครับลูกหลานผู้ใดไปนะครับว่าหลงหน้าหลงหลังนะครับพี่น้องครับก็คือผู้เฒ่าบ้านผมนะครับ
ครับ ครับ แมน ครับผม
อายุ50 60นี่อ้างว่าเจ้าของเฒ่านะครับ
อ่า อ่า
เห็นรถคนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านทางไปทำท่าจำบ่ได้
อ่า
บัดท่าหลังไผ่ลึบประสันนาไผ่นี่อีเจ็ดผู้แดงบ่จำบ่เห็นเลยยังโอ้ยตะโกงก็บ่ได้
โอ้ อันนี้บ่หลงหน้าหลงหลัง
ครับผมเฒ่าบางคนนี่เฒ่าซื่อๆนั่นไผล่ะจูไปกูเบิ่งใกล้ๆกันน่ะบัดท่าไพ่ว่าซั่นจนมองบ่เห็นตัวเลขแล้วก็จำได้
แม่นบ่ ครับผม แม่นผู้ลางคนกินอาหารครบหาหมู่กินอาหารได้ครบหาหมู่เด้อว่าซั่นว่า
นี่ว่าสารนี่บ่จากสารให้เบิ่งเลย
จักสารแข็งแรงพร้อมโชว์พลัง
ครับนี่เห็นบ่คุณยาย
ข่อยคิดพ้อคำว่ากินอาหารครบหาหมู่ ผู้ลังคนก็หมายถึงคาร์โบไฮเดรตวิตามินอหย่างต่างๆแล่นไปกินหมู่หนึ่งแล่นไปกินมื้อสองว่าท่านว่าพอดีเวลามันเหมือนก่อน
ครับ ครับ ครับ
หมู่สามหมู่สี่หมู่ห้าแม่ไปบ่ทันเหมารถมอเตอร์ไซค์บ่ได้ว่าท่านว่าจังซี่ก็มีมันบ่เป็นหาหมู่แบบนั้นท่านนี่
ครับ ความซื่อ ก็คือคุณยายนึงแหละครับไปหาหมอนะครับพี่น้องครับพ่อไปรับยาเขาบอกว่าให้เดินย้อนไปนะครับห้องที่3เลยนะว่า
เพิ่นก็ย่างย้อนไปเด้อ
กูป่วยก็ตายแล้วยังกูย้อนไปอยู่
แต่ย่างซื้อกูก็บ่ไหวให้แต่กูย้อนไปจังซี่บ่
ให้ย่างให้ดิฉันย่างไปซื้อๆบ่ได้บอกคุณหมอสันย่างสิให้ฉันย้อนไปอยู่บอกว่าสันมันว่าโอ้ยนี่ก็คนซื้อ
แม่นบ่ คนสื่ออ่ะยายไปทำอะไรมายายไปเหยียบตอปอคุณหมอก็เลยว่าคุยกับหมอไม่ต้องใช้คำย่อหรอก
ครับผม ครับผม
พูดคำเต็มก็ได้ไม่ได้ย่อมันเป็นตอปอจริงๆคือตอปอที่เขาตัดน่ะมันแหลมนะ
<laughs> ครับ ครับผม
นั่นแหละที่ยายเหยียบคือเหยียบตอปอว่าท่านว่าพูดกับหมอไม่ต้องใช้คำย่อหรอกมันไม่ใช่คำย่อนะคุณหยอว่ามันไม่ใช่คำย่อนะคุณหมอว่าท่านว่า
ครับ <laughs> บอกซ่าๆก็ได้ครับว่ายังเมาดอก
อ่ะ แล้วบัดนี้
เมื่อนี้พี่น้องอยู่อุบลนะครับคนอุบลนะครับบอกว่าพี่น้องจ่าพงกับจ่าทอดีได้หัวเราะน้ำซุมือว่าซั่นเนี่ย <laughs> นะครับขอบคุณครับคนอุบลครับ
ครับ ดีครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่ได้หนาบ่ลืมหลัง
ครับ ครับผม
คอยเห็นตะพี่หยองแล้วได้หนาละลืมหลัง
ครับผม
นะครับแต่ตะกี้เรามีแฟนเป็นกระเทยต่อเราหัวตะมาขบผู้หญิงมาปี2ปีตะกี้เราขบกระเทยตลอดเลย
แฟนเป็นกระเทย ครับผม
ไปถามตำรวจพี่หยองเลย <laughs> แล้ววันนี้มาเบิ้งนะครับอาหารวันนี้
<laughs> ครับ
นะครับมีหม่ำไปเบิ้งน้องไปเบิ้งของแซ่บ
มัมจงมกเนี่ยบ่
บ่เป็นหม่ำโจกมกนี่บ่เป็นแท่งเถือกเถือกอันนี้คือหม่ำอีหลี
ครับ มัมแท้ๆ
หม่ำเนื้องัวนี่นะแล้ววันนี้เอาใส่ฟักเนื้อปรุงเรียบร้อยแล้วเอายัดใส่เขาเรียกว่าหม่ำ
อ๋อ ครับ อันนี้เมนูอีสานอาหารพื้นบ้านนะครับฝรั่งนะครับเพิ่นมากินแล้วเพิ่นชิมแล้วนะครับเพิ่นก็ต้องเหมาเครื่องบินนะครับมากินอีกนะครับ
ครับผม แมน มันแซ่บ
แซ่บหลายระวังตำบะฮุ่งใส่ปลาล่านะ
โอ้ very good very good very good
ครับ โอ้ โหกูดๆเลย
โอ้โห I like you I like you very good very good
ใส่กระปู 2 ตัวปลาล่า1 ตัว
บัดนี้มาเบิ่งหม่ำจ้าถอครับเพิ่นบอกว่าเครื่องปรุงเพิ่นบอกว่ามีตับบดนะครับพี่น้องไปเบิ่งภาพกับจ้าพงเดี๋ยวถาเว้าซื่อๆพี่น้องสิบ่เสือไปดูภาพนะครับบัดนี้เพิ่นเอาตับมาบดแล้วก็ฟักตับปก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 สับละเอียดหนึ่งถ้วยแล้วก็เอาม้ามวัวนะครับมาบดนะครับบด1
ครับ นี่ หอย ครับ
ต่อ 2 ช้อนแกง
ครับผม
แล้วก็มีเนื้อแดงของวัวนะครับมาบดให้ละเอียด
อืม
นะครับหรือใช้ใน1 ใน 2 ถ้วยนะครับละเอียดนะครับ3ถ้วยเนี่ยก็คือ1 ใน 2 ถ้วยนี่แหละครับพี่น้องครับวันนี้มีเกลือนะมีอีกเกลือนะครับ1
ครับ
ถึง 2 ช้อนแกง
ครับผม
แล้วก็มีกระเทียม10 หัวบัดนี้ใส่ข้าวคั่วโขกโขกก็คือตำปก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 มาเท่านั้นละให้ละเอียดหนึ่งนะครับแล้วก็ขึ้น1
ครับ
หรือ 2 ช้อนแกง
ครับ
แล้วก็มีถุงน้ำดีหรือไส้วัวนี่แหละ
ครับ
ฟักเนื้อเรียบร้อยแล้วจังเอาเนื้อมาหยัด
อันนี้วิธีทำ
วิธีทำเอามาหยัดใส่เนื้อใส่วิธีทำครับนำตับนำม้ามเนื้อแดงที่เตรียมไว้มาบดหรือสับให้ละเอียดแล้วก็ผสมด้วยข้าวคั่วเกลือกระเทียมแล้วก็แกะเปลือกแล้วเอามาโขกโขกก็คือตำโปกๆกับเนื้อ
ครับ อืม ครับ
มีตับมีม้ามเพื่อให้เป็นเนื้อเดียวกัน
ครับ
คือยองให้มันเข้ากันบ้านเฮาใส่ขั้นเอาเด้พอยสีบ้านข่อยขั้นเอาแล้วก็นำเครื่องปรุงที่เตรียมไว้นะครับใส่ลงไปในถุงน้ำดีหรือใส่เนี่ยแหละจ้าเถาะ
อืม ครับผม
แล้วก็ถ้าไม่ได้ตามรสที่ต้องการเฮากับปรุงไหม
ครับ
เฮากับปรุงไหมเห็นบ่ล่ะแล้วก็นำไปพึ่งในร่มไปแขวนไว้ตากแดดก็ได้แขวนร่มก็ได้เคล็ดลับนะครับเก็บไว้ในตู้เย็นมันสิได้โดน
ครับ ครับผม
มันสิบ่สมง่ายแต่มันเป็นยากนะครับแต่ว่าควรใส่เฮ็ดให้มันสุกซะก่อนก่อนที่กินพวกเราควรเอาหม่ำมาทอดแต่ว่าข่อยใส่แมวมันสดๆโดนแล้วมันแซ่บ
อืม ครับ ครับนี่คืออาหารพื้นบ้านนะเมนูพื้นเมืองเมนูพื้นเมืองอาหารพื้นบ้านนะครับผมเพราะว่าคณะคสช.เพิ่นก็อนุรักษ์
นะครับ ครับผม ครับ
เพิ่นอนุรักษ์เพิ่นบอกว่านี่นะอาหารท้องถิ่นเนี่ยครับเฮ็ดให้ต่างชาติได้ฮู้
ครับผม ครับ
มาเที่ยวเมืองไทยได้กินมัม
ครับ
ครับได้กินปนกบได้กินใส่อั่วได้กินแกงโฮขนมจีนน้ำเงี้ยวเสีย
โอ้ ครับ แกงหน่อไม้
ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ
น้ำเงี้ยวขนมจีนน้ำเงี้ยวเนี่ยคือใส่ต้นบักงิ้วผา
ครับ อันนี้ทางเหนือทางเหนือ
ทางเหนือเป็น
ครับ
อาหารของภาคเหนือ
ครับอันนี้อาหารอีสาน
สำหรับแกงไตปลาเนี่ยก็เป็นอาหารของทางภาคใต้สีมีรสชาติเผ็ดจักหน่อย
ครับ เดี๋ยวเราสิเอามาเว้าเทียละภาคละภาคครับอันนี้คือพื้นบ้านอีสาน
ครับผม แม่น
นะครับมัมนะครับว่าแถวบ้านไผ่เมืองพ้นนี่ว่างทรายลายนะครับพี่น้องครับ
หม่ำเต็มเลย
นะครับ
คันเลยจากไปทางอุดรธานีเนี่ยกุมภาวะนั่นคือบังขาวหลาม
บังขลาม
ถ้าทางบรบือที่มันเกี่ยวเต็มอากลาก
ครับผม
หลังจากข่อยนอนหลับข่อยตื่นไปมันเหม็นนี่ยังเหม็นนี่ยังสงสัยหอดเมืองพ้นเหม็นขี่ไก่เลยเขาเลี้ยงไก่
ครับพี่น้องฟังเล่าวนะครับมาเที่ยวเมืองไทยก็ซื้อหม่ำไปฝากพี่น้องทางลาวนะครับพี่น้องพม่ามาทำงานกลับบ้านไปก็เอาหม่ำของอุดรของขอนแก่นนี่แหละครับไปยามพี่น้องนะครับ
ครับ ครับ ครับผมแซ่บ มั่มชัยภูมิก็อร่อยเนี่ยมั่มชัยภูมิเนี่ย
ทั่วโลกครับยอมรับครับฝรั่งญี่ปุ่นเพิ่นมาเที่ยวแล้ว
ครับ
การเพิ่นต้องมากินหม่ำนะครับผมนี่แมน
แม่นของแซ่บอีสานบ้านเฮาจ้าถอครับ
ระบาดนี่ผมสิพาพี่น้องไปเที่ยวไสมื้อนี้ครับ
บาทไหนล่ะบาทเนี่ย
บาดเนี่ยไปเที่ยวนะครับจะพาไปเที่ยวเมือง แห่งทะเลภูเขาสุดหนาวในสยามดอกไม้งามสามฤดูอยู่ไสระบาดนี่พ่อใหญ่พงษ์
จักแล้วเจ้าบ่บอกข่อยมาสิฮู้
เมืองเลย เมืองเลยนะครับเมืองเลย
โอ้ เมืองที่ไปไม่ถึงก็คือจังหวัดเลยนี่แหละ
ครับผม
ผมไปไม่เคยถึงเลยเลยเพราะว่ามันเลยนะ
ครับเมืองแห่งทะเลภูเขาสุดหนาวในสยามดอกไม้งามสามฤดูนะครับตอนนี้ภูเขาบ่งามแล้วครับเพราะว่ามีผู้อำนาจมาดไง
เจ้าสิไปไซไปรับตรีนี่บอก
ครับไปถากถางลงเป็นภูเขาหัวหล่นและเมืองเลยนะครับไม่น่าดูนะครับตอนนี้
ครับผม ข่อยมีเงิน2 บาท3 บาทเจ้าสิไปไซข่อยสิไปซื้อลอตเตอรี่
ครับมีพ่อใหญ่หนึ่งผมจะบอกสู่ฟังนะครับเวลายังพ่อเหลืออยู่นะครับ ขับรถส่งไฟ
ครับ
ขับรถส่งไฟพี่น้องครับขับรถเต็มยัดไฟหมอกหลอกเลยนะครับบาดนี้ก็มีคนสูบยา
ครับ ว่า
สูบยาแล้วก็ทิมปิ้ว
ตัวสนามเพลิงนี่บ่
ก้นบุหรี่ใส่รถไฟแล้ว
แม
ลูกบึมบึมเลยครับลูกบึมบึมโมโหนะครับโมโหบอกย่างจังจอดร้านอาหารเอ็กสั่งเหล้าขาวมาเลย
่มันเนี่ย แม่มันเนี่ย
กินเหล้ามาเมาละสิค้าคนมือนี้เพราะฉะนั้นว่า
กินเหล้ามาเมาสิค้าคนมื้อนี้
พ่อเราเบิดขวดนึงแล้วก็จับได้สาวอยู่ในร้านคาราโอเกะนั่นแหละขึ้นห้องเลยว่าซั่นว่า
<laughs> สิค้าคนเลยมื้อนี้ว่าซั่นว่า
กินเหล้ามาเมาละสิค้าคนมือนี้ว่าซั่นโมโห
จิตใจจิตซี่ว่าซั่นทำไงเลยว่าเอาข้าวไปซี่หน่อยทีว่าซั่นซี่แล้วเอาหำน้ำเนื้อว่าซั่นว่าอย่าลืมเอาหำเขาน้ำเนื้อว่าซั่นว่า
ครับผม
หมายถึงรำนะไปสีเขามันต้องได้หำแต่เราเว้าแบบภาษาเลยไปสีเขาไปสีเขาเอาหำเขานำเนื้อว่าซั่นว่า
ครับ ครับ ครับผมเมื่อนี้สิพาพี่น้องไปหูจักเมืองเลยนะครับไปภูกระดึงนะครับภูกระดึงพี่น้องหลายคู่หลายคนอาจจะยังไม่เคยไปนะครับภูกระดึงหรืออุทยานแห่งชาติภูกระดึงอยู่จังหวัดเลยครับพี่น้องเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ ครับ ครับ
ทางธรรมชาตินะครับได้รับความนิยมมากมายแห่งหนึ่งของเมืองไทยเพราะมีสภาพธรรมชาติสมบูรณ์พระยาจ่าพงเอ้ยนะครับนี่เห็นบ่
ครับ นี่ละ ครับ
และหน้าผาชมวิวทิวทัศน์เนี่ยครับแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนไปผสมไปสัมผัสบ่เป็นผสม
<laughs> โอ้ ไปสัมผัส
<laughs> ยับมัน
อันนั้นมันสาวบ่าวจีบกันไหมไปเที่ยวภูกระดึงมาน้องน้องชี้หลังพี่ก็ได้จีบไปไหมเนี่ยไอ้สิพาไปเที่ยวภูกระดึงบัดได้ลูกหนึ่งลูกสองกูอยากถีบอีหาตกภูเด้ว่าท่านว่า
ครับ ไปสัมผัสนะครับก็เก็บเป็นข่อยอ่านไปผสมพันธุ์มาหามึงเอ้ยครับไปสัมผัสความงามนะครับของสถานที่แห่งนี้นะครับเพิ่นว่าเนี่ยเจ้าเคยไป
บ่แม่น บ่
ครับซึ่งเส้นทางขึ้นภูกระดึงนะครับ <laughs> ค่อนข้างชันนะครับเพิ่นว่าเพิ่นสิมีคนหาบให้นะครับตอนนี้ก็
มีกระเช้าพร้อมตัว
มีกระเช้านี่มาเฮ็ดที่หลังนะครับแต่ก่อนนี่สิมีพี่น้องคนเนี่ยภูมิปัญญาชาวบ้านเฮา
ครับผม หาบของไปขาย
ลูกหาบนะครับลูกหาบหาบขึ้น
หาบขึ้น
สมมุติว่าเจ้าเป็นนักท่องเที่ยวนี่กับสัมภาระของท่านมากแม่นบ่แล้วก็สิมีลูกหาบหาบรับจ้าง
น้องมีอะไรบ้างเอามาขายพี่กินบ้างที่เนี่ยมีอะไรบ้างอะ
อันนี้บ่แม่นหาบรับจ้างบ่แม่นเอามาขายหาบรับจ้างของเจ้านี่กระเป๋า2อันแล้วสัมภาระนี่ขึ้นไปเพิ่ง้
ที่พ่อเป็นหาบมันบ่ โอ รับจ้างแบกตัวน่ะ
ลูกหาบเขาเอื้อนลูกหาบ
แม่นบ่
นะครับเที่ยวละ100
คอยนึกว่าพอมันขี่ข้านใส่ลูกมึงเป็นลูกกูมึงหาบไปคิดว่ามันจังสั้นก็เข้าใจผิดตัวสั้น
ครับผม แล้วก็ได้ตีบเยอะแยะวันหนึ่งก็สร้างรายได้ให้กับพี่น้องเพิ่นกระทกเทียง้กันอยู่ระหว่างนายกอบจสิไปสร้างกระเซ้าสร้างกระเซ้าไปแล้วแล้วมันสิอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวเกินไปแล้วคนหาบมันสิตกงาน
โอ้ โอ คนหาสิตรงนั้น
เพิ่นก็เลยเป็นการถกเถียงกันนะครับแล้วเพิ่นก็เลยมีข้อสรุปว่าสิคนอยากขึ้นคนแก่นี่อยากไปดูไม่ได้ไม่เดินไปไม่ได้ก็ต้องขึ้นกระเช้าแต่ว่าคนหนุ่มนี่ท่าท่ายนี่เดินครับแต่ว่าของสัมภาระนี่มันหนักก็ต้องมีคนหาบให้จ้างผมไปนี่ผมก็จะมีอันนั้นอันนี้ไปกระเป๋า2ใบผมก็จะให้คนหิวไปก็เป็นพี่น้องทั้งบ้านเท่านั่นแหละเป็นผู้รับจ้างนะครับก็ได้ตีบมั่งจากผู้ฝรั่งมั่งค่า
ครับ อ๋อหมายถึงหางานให้คนในพื้นที่ได้เฮ็ด
นะครับผู้คนใจดีนะครับ ถูกต้องแต่ว่านายกอบจสิใช้งบประมาณเป็นพันล้านบ่ได้พี่นะครับเฮ็ดผู้กับเฮ็ดกระเซ้าไฟฟ้าไปแต่ว่าซุ่มหาบเลยสิตกงานจะได้ว่าได้ยางมันก็ต้องเสียยาง
ครับ ซุ่มหาสิตกงาน ได้อย่างเสียอย่าง
ครับผม
ครับผม
แต่ว่าผู้เฒ่า70 80 90อยากไปชมความงามของผู้กระดึงเด้มันยางขึ้นบ่ไหวเด้มันก็ต้องนั่งกระเช้าเพิ่นว่าก็มีเหตุผลครับ
ครับผม อ่ะมันก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับได้ทั้งหน้าเลี่ยมทั้งหลังเอาไปมากระเทยตกงานเลยครับพี่น้องครับบาดเนี่ย
ครับผม นะครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับสาวขอนแก่นก็มาแล้วกำลังนั่งดูอยู่นะครับ
ครับผม
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนมีแต่ถู
ขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานบ่แม่นติ
กข่มขืน
ว้าย
<laughs> บ่เคยมีแฟนมีแต่ถือข่มขืนบ่แม่นจังซั่น บ้านอยู่แดนอีสาน
อีสานแต่แดน้องเป็นสาว
ขอนแก่นบ้าน
ยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานแต่แด
มีแฟน จะ มีชายใดละไผเดต้องการมาให้ปองน้องนั้น
ไผแลต้องการ
แน่ต้องการจะขอ
บ้านจะคอยแต่แด
ใจดวงเดียวที่น้องคอยอยู่
แต่แด
เปิดประตูให้แน่ดวงใจ
แชร์บอลเน็ตแจกขโมยชาวบ้านโอ้บ่แม่นเลยพี่น้องไปเบิ่งข่าวนี้นะครับบัดนี้ข่อยสิอ่านเป็นภาษาศรีสะเกษเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องมีการจิ้นกันคนจิ้นกันว่าซั่นว่าเจ้าของรถยนต์ทั้งหลายต่างจังหวัดหวาดกลัวนะครับว่าปล่อย
<laughs> ครับ
YouTube ปล่อยคลิประวังระวังนะครับตอนนี้กุญแจรถขโมย
นะครับ
แบบไม่ระบาดมาแล้วนะครับแล้วก็มีความยาว 1.9 นาทีนะครับพี่น้องครับแล้วก็ซึ่งเป็นการแสดงกุญแจแบบไม่เป็นเบื้องภาพจะน้อยนะจ้าทอนเป็นเบื้องภาพ
ครับไปเบิ่งภาพนี่ภาพนี่กำลังเฮ็ดเลยครับอันนี้
ครับ
เบิ่งภาพ
พี่น้องเบื้องนะครับเด้อนี่คือหลักการ
จะๆนำกันนี่ชูให้เบิ่งพร้อมนะครับ
ช่วยเบื้องภาพนี่คือกุญแจ นะครับ นี่คือเป็นสาธิตนะครับว่าเป็นสาธิตต้องจัดนะครับนี่คือตัวอย่าง sample เหยียบเข้าไปแล้วครับพี่น้อง
ครับ
กุ๊กกักกุ๊กกักปรึบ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 
นี่
โอ้
สาธิต
นี่เป็นไงพี่น้อง
นี่ปิดให้เบิ่งพร้อม
อันตราย อันตราย นี่คือการเหตุกุญแจผีกระหลายเนี่ยคือมือนี่
ครับมี ครับ
แต่ว่าเขามันข่อยใส่ล็อกเกียร์ว่าจ้าเถอะ ใส่ล็อกเกียร์พร้อมกุญแจยังว่าพ่อข่อยใส่มันล็อกเกียร์ไปอีกพร้อม
กุญแจชนิดนี้นะครับคันกุญแจนี่เฮ็ดได้เบิดครับ
โอ้โหอันตราย
สิมีตั้งแต่สร้างเฮ็ดกุญแจเท่านั้นนะครับเรื่องนี้มีจริงนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับคนคือได้เฮาเจ้าข่อยเฮ็ดใส่บ่ได้
ครับ แมน ครับ
เพราะว่ามันสิมีรหัสหมุนหาเนี่ยเพราะพวกเนี่ยเขาสิเฮ็ดช่างทำกุญแจเขาทำได้หมดไม่ว่ากุญแจคุณรถยี่ห้ออะไรเขาทำได้หมด
แมน ครับ ครับ ลังที่เอาลวดเส้นเดียวแง่ไปก็ได้
ครับผม
พี่น้องฟังเสียงจ่าพงกับจ่าเถาะแต่ว่าภาพพี่น้องเบื้องตรงนั้น
เนี่ยฮะ ครับผม
คือภายหลังคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยจ่าเถาะก็ได้สร้างความนิยมบ่แม่นสร้างความนิยมสร้างความวิตกกังวลบ่ได้เว้ยข่อยก็ได้เนาะ
ครับ สร้างความนิยมให้เจริญแล้ว
สร้างความวิตกกังวลให้กับบรรดาเจ้าของรถว่าคลิปที่เห็นเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือไม่และหากเป็นเรื่องจริงจะต้องป้องกันการขโมยรถยนต์ได้อย่างไร
ครับปล่อยอย่างแล้วครับ
นะครับเช่นดังต่อไปนี้นะครับที่ไหนก็ต้องถอดล็อกนะครับก็ต้องถอดล้อไปด้วย
ครับ
<laughs> ว้ายมาบอกขี่ไล่แต่ถอดล้อไปนะมัน
มันมีรถยี่ห้อหนึ่งข่อยเห็นนะครับเปิดถอดกุญแจออกไปล่มสีหัวไปทั้งสี่ล้อเลย
มันก็ดีแต่ว่า
เวลาสตาร์ทขึ้นล่มสีเข่าทั้งสี่ล้อเลยแบบนี้ต้องป้องกันได้
โอ้ย <laughs> แล้วบัดนี้เพิ่นมาสิการใส่ล็อกเกียร์ดีๆได้จ้าเถอะ
ครับ
เอาไปเอามาเนี่ยเพิ่นล็อกคันเร่งล็อกสวิตช์ดับไฟ เพื่อเลี่ยงกุญแจสวิตช์เพิ่นมันสิดับตัดไฟตัดหนังตัดไปเรียบร้อยคือเจ้าเว้าล่ะ
ครับ
แล้วก็ซื้อมาแทนดีกว่าว่าท่านว่าแต่ว่าต้องรอให้บริษัทที่เกี่ยวข้องชี้แจงให้กับประชาชนที่ได้รับความกังวลนี่ให้หายกังวลเฮากับว่าสามารถที่ไปยืนยันได้เพราะว่าผมกับว่าสามารถยืนยัน
ครับ ครับผม ครับ
นะครับคนที่ยืนยันได้ก็คือน้องตั้มพอน้องตั้มเว้าคือยืนยัน
ครับผมตอนนั้นนะครับ รถสปอร์ตผมลูกกุญแจมันหายนะ
แม่นปะ
รถสปอร์ตผมลูกแจ
ป้าโอ้เดี๋ยวรถสปอร์ตเจ้ารถคุปตานปะโอ้ยเห็นย้อนนะ
<laughs> นั่นแหละกุญแจมันหายนะครับไปให้สร้างประเทศกันแป๊บเดียวครับดอกละ40 บาทนะครับ
เป็นหยังจะเอิ้นมาสปอร์ตมันดังหลายๆคน
มันนั่งได้หลายคนถ้ารถใจแคบรถใจแคบคือของท่านวิทูลน้ำบุตรเนี่ยนะครับคันละ 35 ล้านนั่น
รถ ครับ
ครับดอกหนึ่งกันมันหายนี่ก็ประมาณ8,000
รถ
บาทนะครับพวกนี้เขาเฮ็ดได้เบิดอีหลี
8,000 บาท เป็นอย่างที่ว่ารถใจแคบ
นั่งได้2 คน
โอ้
นะครับ
บ่บอกข่อยบ่รู้ได้เลย
<laughs> อย่าไปว่ารถสปอร์ตแล้วแบบนั้นรถใจแคบนะครับรถสั่งเข้ามาน่ะรถใจแคบนะครับ
รถใจแคบบ่ จักแคบบ่แคบรถก็ให้แตาเมียเราคนเดียวน่ะตอนวิทูลแล้วบ่เฉลยถลายคือข่อยกับเจ้าดอก
นะครับมืออื่นนะครับพี่น้องนะครับน้องตั้มทากุดอัมพวา
มาพร้อมมื้อนี้อำเภอแวไปก่อน
มา เมื่อนี้นะครับ
อำเภอแวเพราะว่าติดธุระติดภารกิจ
ครับผม
ต้องไปศึกษาต่อ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวกลับมาอีกคือเก่ามืออื่น
ย่างไทยไทยรายการยังอีกนาทีนึงนะครับกับโฆษณาในจักน้อยบอกบุญไปฮะพี่น้องในจักน้อยบอกบุญนะครับสินค้าดีนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ
3โอ้ยยังก็02
02308 0555
0555 เสื้อนะครับสีมีสีเหลืองสีขาวสีดำนะครับ
ครับ
นะครับตัวละ300 บาท
ตัวละ 300บาท
ยังน้องนิ้งน้องต้นแล้วก็คุณปู่จิตรกรใส่หมู่บ้านสวยมากเลยผูกโบหน่อยหมู่บ้านพนังเบิงน่ารักมากนะครับ
แม่นปะ ครับผม รถเมื่อวานนี่ที่เขาจำซื้อไว้ได้รถฟอร์มูล่าวัน
ฟอร์มูล่าวัน
นะครับที่แข่งตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่5ตุลาคมนี้นะครับมี 12 โค้ง12ความโค้งบรรจุสนามไม้ในท่านเนวินชิดชอบเฮ็ดรับบรรจุคนได้50,000 นะครับแล้วก็ขอดีใจแสดงความดีใจกับอำนาจเกษตรพัฒนาที่ป้องกันแชมป์ได้ซึ่งที่เป็นสหพันธ์มวยนานาชาติเจ้าเห็นว่าของอัน
ยังวันวัน ครับ ครับ IBF
IBF ของ
ครับผม สมาคมมวย
IBF นี่ผู้ใดตีก็ซ้ำสั้น
สั้น
รุ่นเดียวไม่ใช่สันกับยู IBF คือกัน
ครับผม
มือว้านี่ยก6ถือนับแต่ว่าจากยกเกียรไปล่าไฟเดียวในที่สุดก็ชนะคะแนนรักษาแชมป์เอาไว้มื้อนี้ก็ขอแสดงความดีใจกับอำนาจเกษตรพัฒนากับพี่น้องคนไทยทุกคนครับจ่าต่อครับ
ครับผม ครับ ครับผมเพิ่นบอกว่าจังสี่ครับขั้นสิไปทั้งหน้านี่ให้เลี้ยวเบิ่งข้างหลังสะก่อน
ไปทางหน้าให้เหลียวเบิ้งทางหลัง
ครับให้งวกก็เบิ่งข้างหลัง
เปลี่ยนขึ้นเหลียวเบิ้งทางหลัง
ครับขั้นสิไปทวงกวงให้หาห่มบังหัว
ว่าบังหัว
ครับขั้นสิไปทางไกลน่ะไทยธงให้มีพร้อมจะสิไปยืมผู้อื่นอย่าสิไปวางน้ำบ่อนานะครับ
มี อ๋อ ใหญ่หวังนำบ่อนา
เมื่อนี้นะครับลูกหลานนะครับสาวอีสานออกมาเมียนลูกอีสาน
นะครับ ลูกอีสานหลานยายา
หลานแม่ยานะครับ
เตรียมล่าพระจากไป
อำลาพระจากมืออื่นสามหนุ่มน้อยหนามน
นะครับ สามหนุ่มน้อยหนามนคนโกสิมาบอกกับพี่น้องคือเก่า
ครับ สวัสดีครับ